กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ลงพื้นที่ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ ประเภทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ เข้าร่วมประกวดโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนหนึ่งแห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน เก้าสิบสี่ คน วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ที่มีลูกจ้าง ห้าร้อย คนขึ้นไป เพื่อรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ประเภทกิจการผลิตจำหน่ายน้ำตาล และบริษัทผู้รับเหมา รวมจำนวน ห้า แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า คน โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ตามประกาศกรมในรูปแบบอินโฟ เพื่อให้เข้าใจได้ง่าย และได้ส่งเสริมการเข้าร่วมประกาศแสดงตนเองมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐานด้วย เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดขอนแก่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตรวจสารเสพติดผู้บริหารและพนักงาน ในสถานประกอบกิจการประเภทสหกรณ์ออมทรัพย์ จำนวน หกสิบห้า คน ผลการตรวจสอบไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีนายจ้างประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง ฐานฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องไว้ดำเนินคดีแล้ว วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จำหน่ายขนมเบเกอรี่ รวมทั้งได้ส่งเสริมและตรวจเยี่ยมที่พักคนงานก่อสร้างจำนวน สาม แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ตามประกาศกรม ในรูปแบบอินโฟเพื่อให้เข้าใจได้ง่าย และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง ขนส่งสินค้า ขนส่งผู้โดยสาร จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม บริการรักษาความปลอดภัย เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ หน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และด้านความปลอดภัยในการทำงาน และดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ทำงานประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า จำหน่ายรถจักรยานยนต์ และขนส่งสินค้า จำนวน หก ราย ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชย รวมเป็นเงินกว่า เก้าหมื่นสองพัน บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ